ผมเพชรอลังการสุจิมาวิทย์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์พนมทองครับ
อยู่ที่จังหวัด
สุรินทร์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
พวกโจอี้30,000ครับ
ก็คือพวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
15 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
159ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
47ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับสิงห์ทองน้อย ยังไม่เคยเจอกันเลย
ครับ
นี่คือไฟต์แรก
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
อะไรนะครับ
ได้ดูไหมเขาเป็นมวยสไตล์ไหนอะไรเงี้ย
ดูครับ
เขามวยสไตล์อะไร
มวยเตะขวาครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
กับตีครับ
เขาก็ไปตามสไตล์เลยนะเดินคีบเรียกว่าเอากลับมากดให้ได้เลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
สารคามครับ
สารคามวันนั้นเราเจอกับ
ก้องมีชัยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะนอกยก 4ครับ
อ๋อชนะเข้ามาชนะน็อกเข้ามาเหรอ
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
100 ปอนด์ครับ
อ๋อก็คือเวทนี้เลย พอชนะปุ๊บแล้วเขาดึงเข้ามาต่อยที่กรุงเทพวันนี้
ครับ
แล้วร่างกายเราเป็นไงตอนนี้
ก็ดีครับ
100% สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เชื่อวันนี้เก็บชัยชนะกลับบ้านเราได้ไหม
ได้ครับ
ต้องเก็บให้ได้เนาะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์นะประมาณ
ไม่รู้เหมือนกันเยอะเหมือนกันครับ
ทั้งหมดเลย 70-80ได้ยัง
ได้อยู่ครับ
เราคนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ขอพี่น้องชาวสุรินทร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชาย